ชอนาฉันทั้งชินอคุณ คือเขาพวกเรารี คนนี้อีสารำควายอินผลไม้สุบักแตงโมโพโดองุ่นแพรลูกแพรซากวาแอปเปิ้ลตันกีสตรอเบอรี่อันนี้พานานา กล้วย แท็กซี่แท็กซี่พอซื้อรถเมล์ถือรอกรถบรรทุก ตุกตุกซัมริยูรจันชอนรถไฟฟ้าชีอาชอนรถไฟใต้ดิน เครื่องบินเพียงกี่โอโทบายมอเตอร์ไซค์รถไฟขิดฉาชาจนก็รถจักรยานอินอีซัมซาอินอีซัมซา โอยุกชิลโอยุกชิลพัลคูชิบพัลคูชิบ แพ็กชอนมันแพ็กชอนมันหานาทุลเซตเน็ต ทาซอดหานาทุลเซตเน็ต ทาซอดยอซอดอิลกบยอซอดอิลกบยอดอลอาหบยอดอลอาหบ ยอล สื่อมุลซอรึนมาหืนชิน เยสุนดีรึนยอดึนอาหืนขะเกลานคาชิกตังร้านอาหารอื่นแนงธนาคารชีจังตลาดพดาทะเลภูเขาสันคงจังโรงงานพยองวอนโรงพยาบาลคึกจังโรงหนังอุเชกุกไปรษณีย์พยอนจีจดหมายโพเนดาจัดส่งแพควาจอมห้างสรรพสินค้าเวซาบริษัทมัสยิดซาวอนคงหังสนามบินโทชักขาเข้ากระเป๋าคาบังอิบกุกชิมจาตรวจคนเข้าเมือง เวกุกินชาวต่างประเทศเพศซองเบียนเพศซองเบียนนำจาผู้ชายยอจาผู้หญิงกุกจอกสัญชาติพีจาวีซาเลขาพีซอหมออุยซาหมออุยซาอุยซาหมอคโนซาพยาบาลชี้จอนก่อนอาหารซึ่งสั่งอาการยอนเป็นไข้ขี้ชิมเป็นไอคำกีเป็นหวัดส่วนความรักสรังเฮโย อินวอนวาสุโมกคึมโท อินวอนวาสุโมกคึมโททงจอนเลียนชีเพลธนบัตรโพทงเยกึมบัญชีสะสมทรัพย์ ย้อนกึมเงินสด อินชูลถอนเงินบัตรประชาชนชูมินดึงนกจึง ทนเงิน ทงจางบัญชีธนาคาร วันจนการแลกเงิน ขอเชิญขอเชิญอเซาเซโย ขอเชิญขอเชิญอเซาเซโย หนูกูใครมัวอะไรออนเจเมื่อไรออดีที่ไหนอตเคอย่างไร เวทำไมอนึกอตอันไหนออนมาเท่าไรอย่างนี้อิโรเค วีบนอาเรรัง อันในผักนอกอับหน้าทวีรังยอบข้างข้างขาอุ่นเดกลาง มาจืนพยอนตรงข้ามเว้นจกซ้ายโอรุนจกขวา ตกปาโรตรงไป ชิกจินตรงไปมุมร่างกายอ่อนกุนใบหน้านุ่นตาควีหูมรีศีรษะมรีคารักเส้นผมเส้นผมนมอยู่บังรังถึงขซึมอก สะโพกองดองงีฮอรีไซโอทาริคาบาอแกเพท้องทอกคางปากอิบโคจมูกแพ้กบสะดือมือซนซนการักนิ้วมือนิ้วมือพัลแขนพัลเท้าเข่ามุรุบหัวใจชิมจัง อืมชิกอาหารดื่มเรียวสู่เครื่องดื่ม ศึกษาชีกันเวลาอาหาร อาชิมศึกษาอาหารเช้าชมชิมศึกษาอาหารกลางวันชอนยอกศึกษาอาหารเย็น พับข้าวชุบข้าวต้มอูยูนมยาแช่ผักยำสลัดสาราดา ทัลดาหวานจาดาเค็มเมปตาเผ็ดร้อนอาหารอร่อยมาชิซอโยไม่อร่อยมาดอบซอโยกึนเชือกมังชีคอนมดตะปู ทงทางโทกีควานคัลมี ช่างกับถุงมือซอเรกโมเรไซตั้งดินซีเมนต์ปูนซีเมนต์ โทรเรรอกมกเจไม้เคดานบันไดโอรกรรมทางขึ้นนรกรรมทางลงยิบกูทางเข้าชุนกูทางออก มีชิโอผลักทางกิชิโอดึงซึ่งกังกีลิบซือเรกีขยะโชชิมระวังพุนโชชิมระวังไฟคึมยอนคุยอกเขตห้ามสูบบุหรี่โซรันกึมจีห้ามส่งเสียงดังอันแน่แผนกประชาสัมพันธ์สีขาวหายันแซกส่วนสีดำขอมจ่องแซก สีแดง ปันกันแซก นกแซก สีเขียว สีฟ้า หานึนแซก พารันแซก สีน้ำเงิน น้ำตาล คัลแซก โนรังแซก สีเหลือง สื่อเซโย กรุณาใช้ พอสื่อเซโย กรุณาถอด อีรอซอเซโย อีรอซอเซโย ยืนขึ้น อันจือเซโย อันจือเซโย นั่งลง ยอรอโย กรุณาเปิด ทาดาโย กรุณาปิด มันจีเซโย กรุณาแตะ มันจีจีมาเซโย ห้ามแตะ ห้ามแตะ โอลีเซโย ยกขึ้น วางลงเนริเซโย ดูให้ดีชันโบเซโย ทำตามตาราหาเซโย ถูทงยักยาแก้ปวด ขำกี่ยักยาแก้หวัด ขี้ชิมยักยาแก้ไอ ท้องไม่สบาย ซอนสายัก อ่านยักยาหยอดตา ค่ารักษาชิเรียวบี สำรีท่านจิมยอน ห้องนอนพยองชิน ขากาวโยใกล้ มรโยใกล้ นพโยสูง นาจโยต่ำ คำเฮโยดำ หาเยโยขาว คีรอโยยาว จันบาโยสั้น มาราโยพร้อม สันจอโยอ้วน ตุงตุงแห่ กิริยาตัดดา ถ้าเป็นอาเติมอาโย ถ้าเป็นโอเติมอาโย ถ้าเป็นอื่นเติมอโย ถ้าเป็นอีเติมยอโย ถ้าเป็นอือเติมอาโย ถ้าเป็นอือเติมอโย ถ้าเป็นพอเติมวอโย ถ้าเป็นฮาเติมแฮโย มีซึมนีดา ไม่มีผีอึบนีดา กับซองเปียงขวดขวบสันจันแก้ว กับซองเปียงขวดขวบสันจันแก้ว แกอันชิ้นผลชุดคนบอลคอนเรคู่ดูนาฬิกาฉี่ ท่งถังหลังด้งทรงงีดอกชอกลำ บ้านเป็นหลังแช่แดคันเครื่อง เมียงคนมารีตัวพั่วซับนับจารูจังแผ่นใบดวงกอนเล่มโพแดกระสอบ